สวัสดีครับเพื่อนๆนเช้าวันที่14มีนาคมปี2025นะครับวันนี้เราก็มาพูดคุยกันต่อในเรื่องของ strategy f r e s นะครับ you can be rich in your own way นะครับขอเลเลยขอเริ่มด้วยบทความดีดหรือวลีเด็ดๆของคนดังและคนที่ประสบความสำเร็จก่อนนะครับวันนี้เป็นของคุณวอร์เรนบัฟเฟตนะครับเจ้าพ่อตลาดหุ้นผู้ซึ่งมีมูลค่าความร่ำรวยสูงสุดตลอดกาล แทบจะเรียกได้ว่าติดอันดับหนึ่งใน10ตลอดการนะครับสิ่งนั้นคือคุณสามารถทำสิ่งที่ถูกได้เพียงน้อยนิดในชีวิตตราบใดที่คุณไม่ทำสิ่งผิดมากจนเกินไปวอ์เรนบัฟเฟตนะครับ you only have to do a very few things right in your own life so long as you don't do too many things wrong โอเคเราจะอ่านบทความนี้นะครับให้ AI วิเคราะห์กันครับเพื่อเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในยามเช้าอย่างนี้นะครับสวัสดีจิมินายวันนี้ฉันได้วลีซึ่งจะเป็นแลฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับคนที่ติดตามข่าวฟุตบอลรวมถึงเรื่อง Tik t o ็อกเกชื่อดังและสําหรับคนที่สนใจงานออกแบบตกแต่งภายในงานสถาปัตย์หรืออยากเรียนสาวดีแมและ u n r e a l Engine ก็สามารถติดต่อได้เช่นกันขอบคุณครับ มันดาใจให้เ,เพื่อนๆในกลุ่มที่ดู YouTube อยู่บทความนั้นเป็นของ Warren น u f f e เฟตตข้อความคือคุณสามารถทําสิ่งที่ถูกได้เพียงน้อยนิดในชีวิตตราบใดที่คุณไป่ทาสิ่งผิดมากจนเกินไปวอร r เรน u f อ e เฟอยากให้เธอช่วยวิเคราะห์แยกแยะและเอาแนวคิดนี้มาแตกเป็นไอเดียให้เ,เพื่อนๆหน่อยนะ สวัสดีครับวลีที่ว่าคุณสามารถทำสิ่งที่ถูกได้เพียงน้อยนิดในชีวิตตราบใดที่คุณไม่ทำสิ่งผิดมากจนเกินไปของวอร์เรนบุฟเฟต์นั่นเป็นคำพูดที่น่าสนใจและสามารถนำมาแตกไอเดียได้หลากหลายประเด็นครับวิเคราะห์และแยกแยะแนวคิดความไม่สมบูรณ์แบบของมนุษย์คำพูดนี้ยอมรับว่ามนุษย์ทุกคนมีข้อผิดพลาดไม่มีใครสมบูรณ์แบบ100เปอร์ซ็นเป็นการให้กำลังใจว่าการทำผิดพลาดบ้างเป็นเรื่องปกติ ตราบใดที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ร้ายแรงการเน้นที่การทําความดีแม้จะยอมรับความผิดพลาดแต่ก็ยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการทำความดีการทำความดีแม้เพียงเล็กน้อยก็มีคุณค่าและสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้การควบคุมความผิดพลาดข้อความนี้เตือนให้ตระหนักถึงขอบเขตของความผิดพลาดต้องระวังไม่ให้ทําผิดพลาดมากจนเกินไปจนส่งผลกระทบต่อชีวิตหรือผู้อื่น แนวคิดที่แตกออกมา 1. ให้กำลังใจตัวเองและผู้อื่นใช้คำพูดนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองและเพื่อนๆกล้าที่จะลงมือทำสิ่งต่างๆโดยไม่ต้องกลัวความผิดพลาดให้กำลังใจคนที่ทำผิดพลาดให้เรียนรู้จากความผิดพลาดและเริ่มต้นใหม่ 2. เน้นการทำความดีในชีวิตประจำวัน ส่งเสริมให้เพื่อนเพื่อทำความดีเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันเช่นช่วยเหลือผู้อื่นแบ่งปันสิ่งของหรือสร้างรอยยิ้มให้กับคนรอบข้างเน้นย้ำว่าการทำความดีไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โตแค่เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆก็ได้ 3. สร้างสมดุลระหว่างความดีและความผิดพลาดสอนให้เพื่อนๆรู้จักควบคุมความผิดพลาดไม่ให้ทำผิดพลาดซ้ำาๆหรือทำผิดพลาดในเรื่องเดิมเดิมให้ความสำคัญกับการเรียนรู้จากความผิดพลาด เพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น 4. ใช้ชีวิตอย่างมีสติเตือนให้เพื่อนเพนใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาทหรือทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมให้ตระหนักถึงผลกระทบของการกระทำของตัวเองต่อผู้อื่น 5. การให้อภัยการให้อภัยตัวเองเมื่อทำผิดพลาดและให้อภัยผู้อื่นเมื่อเขาทำผิดพลาดกับเราตัวอย่างการนำไปใช้เมื่อเพื่อนท้อแท้กับการเรียนหรือการทำงานให้บอกเขาว่า ไม่เป็นไรหรอกทุกคนมีผิดพลาดกันได้เรียนรู้จากมันและเริ่มต้นใหม่นะเมื่อเห็นคนต้องการความช่วยเหลือให้เข้าไปช่วยเหลือแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตามเมื่อทำผิดพลาดให้ยอมรับผิดและแก้ไขไม่แก้ตัวหรือโทษผู้อื่นการที่เพื่อนๆได้ดูคลิป YouTube ที่มีประโยชน์ก็ถือว่าได้ทำสิ่งที่ดีแล้วหวังว่าแนวคิดเหล่านี้จะเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆในกลุ่มของคุณนะครับ ขอบคุณมากวันนี้เรามาเข้าบทเรื่อง s t r a e g y Fix กันเลยนะครับวันนี้จะว่าได้บทที่ว่าขายถูกกำไรมากนะครับซึ่งเป็นสุดยอดกลยุทธ์นะครับเดี๋ยวเราจะอ่านข้อความไปนะครับแล้วก็ให้ AI ช่วยวิเคราะห์แนวคิดต่างๆเราก็ทำมาสุดท้ายจะให้ยกตัวอย่างเพื่อให้เกิดเห็นภาพในการลงทุนทำธุรกิจหรือการลงทุนทางด้านการเงนินใดๆก็ตาม <c oughs> ขออภัยครับนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับโอเคเรามาเริ่มในบทที่1กันนะครับขายถูกกําไรมากอ่ะโทษขอโทษท,ทีเป็นบทที่3แล้วนะเราทํากันมาถึง3 ep แล้วละบทนี้ที่ว่าขายถูกกําไรมากนะครับนความจริงเป็นกลยุทธ์ที่สุดยอดทีเดียวนะครับแต่ในแนวคิดนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นแนวคิดที่ว่า การที่จะขายถูกได้มันต้องขายในปริมาณที่มากๆนะครับซึ่งการซื้อต้นทุนวัตถุดิบใดๆไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือพวกัณฑนใดๆก็ต้องอถูกลงเมื่อซื้อในจํานวนมากนะครับแนวคิดนี้นะครับขออนุญาตยกตัวอย่างเป็น CP นะครับในสมัยก่อนไนกะ่เป็นสิ่งที่หาก,กินยากนะครับแล้วก็จะกินไก่ทีนึงก็ต้องเป็นวันพิเศษจริงๆ CP จึงเล็งเห็นโอกาสตรงนี้นะครับซึ่งก็จึงไปติดต่อบริษัท Aber a b o r A Cos จำกัดแห่งสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ทางด้านสินค้าพกพฑ์ไก่และสัตว์เลี้ยงซึ่งเป็นฟาร์มเมอร์นะครับทำให้ได้แนวคิดในการกระจายไรายได้จึงสร้างการลงทุนโดยการสร้างคล้ายๆเป็นชุมชนแถวแชนบุรี นรนบให้เลี้ยงไก่โดยที่ให้ความรู้โดยที่นำพันไก่ไปจาก CP แล้วก็เวลาที่เลี้ยงแล้วโตให้นำกลับมาขายที่ CP อีกครั้งหนึ่งทำให้ต้นทุนในการเลี้ยงไก่ของ CP ถูกลงและ CP ยังให้เงินเดือนด้วยสำหรับคนที่เลี้ยงนอกจากเอาพันไก่ไปเลี้ยงที่บ้านนะครับเพราะสมัยก่อนโอเคข้อความอาจจะเต็มแล้วอ่าไม่เต็มนะครับ จึงนำคันไก่ไปเลี้ยงที่บ้านแล้วก็ใช้พื้นที่ของชาวบ้านในการเลี้ยงไก่แต่ว่าให้พันไก่และให้ความรู้และให้เงินเดือนแล้วจึงให้นำไก่ที่เลี้ยงนั้นกลับมาขายที่ CP และ CP ก็เป็นผู้จัดจำหน่ายนั่นทำให้ราคาต้นทุนไก่ถูกลงในสมัยก่อนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดก็จะมีโรงงาน CP อยู่แถวเอกมัยรามินทาอยู่แถวรามินทานะครับเป็นแห่งแรกๆที่เราอยากกินไก่หนังกรอบหรือไก่ หังไก่กรอบก็ต้องไปกินที่นั่นจนกระทั่งทุกวันนี้เนี่ยไก่มีราคาถูกลงมากอยากจะให้เธอวิเคราะห์เปรียบเทียบรวมถึงยกตัวอย่างที่เทียบเคียงในธุรกิจงานออกแบบก่อสร้างงานสถาปัตยกรรมก็แล้วกันวันนี้ก็จะยกตัวอย่างในงานสถาปัตย์ที่ดยส่วนตัวเป็นสถาปนิกและออกแบบบ้านด้วยอยากจะให้ ai เ่วยวิเคราะห์แล้วเปรียบเทียบแล้วยกตัวอย่างเรื่องนี้มา เพราะว่ามันก็เป็นคล้ายๆสิ่งที่เราคิดไม่ออกแล้วมองไม่เห็นแล้กันมาลองดูว่า AI จะให้คําแนะนําอย่างไรซึ่งเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วก็รวมถึงตัวผู้อ่านเองด้วยนะครับมาลองดกันครับ แน่นอนครับแนวคิดขายถูกกำไรมากที่คุณกล่าวถึงนั้นเป็นกลยุทธ์ที่ทรงพลังและได้รับการพิสูจน์แล้วว่าประสบความสำเร็จในหลายอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนำมาประยุกต์ใช้กับการผลิตและการจัดจำหน่ายสินค้าจำนวนมากดังเช่นกรณีของ CP ที่คุณยกตัวอย่างมาวิเคราะห์และเปรียบเทียบหลักการของปริมาณหัวใจสำคัญของกลยุทธ์นี้คือการเพิ่มปริมาณการผลิตและการขายเพื่อให้เกิด Economy of Scale หรือการประหยัดจากขนาดเมื่อผลิตหรือซื้อวัตถุดิบในปริมาณมากต้นทุนต่อหน่วยจะลดลงทำให้สามารถตั้งราคาขายที่ต่ำลงได้ราคาที่ต่ำลงจะดึงดูดลูกค้าให้ซื้อมากขึ้นทำให้ปริมาณการขายเพิ่มขึ้นและสร้างกำไรโดยรวมที่มากขึ้นการควบคุมห่วงโซ่อุปทาน CP ประสบความสำเร็จจากการควบคุมห่วงโซ่อุปทานตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ การสร้างเครือข่ายเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ทําให้ CP e สามารถควบคุมคุณภาพและปริมาณผลผล,ผลิตได้การมีโรงงานแปรรูปและระบบจัดจำหน่ายของตนเองทำให้ CP e สามารถลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานได้การเข้าถึงตลาดมวลชนการตั้งราคาที่เข้าถึงได้ง่ายทำให้ CP e สามารถขยายฐานลูกค้าไปยังตลาดมวลชนได้ การทำให้ไก่กลายเป็นสินค้าที่หาซื้อได้ง่ายและราคาไม่แพงทำให้ผู้บริโภคสามารถบริโภคไก่ได้บ่อยขึ้นการประยุกต์ใช้ในธุรกิจออกแบบก่อสร้างและสถาปัตยกรรมการออกแบบมาตรฐานการออกแบบบ้านหรืออาคารที่มีรูปแบบมาตรฐานทำให้สามารถลดต้นทุนในการออกแบบและก่อสร้างได้การใช้แบบบ้านหรืออาคารสำเร็จรูปทำให้สามารถลดระยะเวลาในการก่อสร้างและควบคุมต้นทุนได้ การจัดซื้อวัสดุจํานวนมากการรวมกลุ่มผู้รับเหมาหรือสถาปนิกเพื่อจัดซื้อวัสดุก่อสร้างในปริมาณมากทำให้สามารถต่อรองราคาได้การใช้เทคโนโลยีในการจัดการวัสดุและสินค้าคงคลังทำให้ลดการสูญเสียและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้การใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมการใช้เทคโนโลยี BIM (Building Information Modeling) ทำให้สามารถลดข้อผิดพลาดในการออกแบบและก่อสร้างได้การใช้เทคโนโลยีการผลิตแบบสำเร็จรูป (prefabrication) ทำให้สามารถลดระยะเวลาและต้นทุนในการก่อสร้างได้การสร้างเครือข่ายพันธมิตรการสร้างเครือข่ายพันธมิตรกับผู้ผลิตวัสดุก่อสร้างผู้รับเหมาและผู้ให้บริการอื่นๆทำให้สามารถลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้การสร้างแบรนด์ที่เข้าถึงง่าย การทำแบรนด์ให้เข้าถึงง่ายต่อกลุ่มเป้าหมายทำให้เกิดการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นตัวอย่างที่เทียบเคียงธุรกิจรับสร้างบ้านที่เน้นการสร้างบ้านสำเร็จรูปในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายธุรกิจออกแบบภายในที่เน้นการออกแบบและตกแต่งคอนโดมิเนียมหรืออพาร์ตเมนต์ที่มีรูปแบบมาตรฐานธุรกิจผลิตวัสดุก่อสร้างที่เน้นการผลิตสินค้าจำนวนมากและจำหน่ายในราคาที่แข่งขันได้โดยสรุปแล้วกลยุทธ์ ขายถูกกำไรมากสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในหลากหลายอุตสาหกรรมรวมถึงธุรกิจออกแบบก่อสร้างและสถาปัตยกรรมหากมีการวางแผนและดำเนินการอย่างรอบคอบวันนี้ก็ฝากข้อคิดไว้ตรงนี้นะครับทั้งในเรื่องการขายสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ใดๆนะครับ <c oughs> งั้นก่อนที่จะจบอยากจะให้เป็นอะไรที่ เกี่ยวข้องและใกล้ชิดกับชีวิตประจําวันนิดหนึ่งขออนุญาตยกเป็นธุรกิจอีกตัวหนึ่งที่ทําที่บ้านนะครับคือขายข้าวกล่องนะครับเราจะนําแนวคิดนี้มาประยุกต์ใช้ได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวมาถาม ai กันครับอยากให้เธอช่วยยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนั่นคือสันกําลังอีกทําธุรกิจอีกหนึ่งตัวคือขายข้าวกล่องที่บ้านในยามเช้า,ชาจะนําแนวคิดนี้มาประยุกต์ใช้ได้อย่างไร สำหรับแนวคิดขายถูกกำไรมากแน่นอนครับการนำแนวคิด ขายถูกกำไรมากมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจขา,ขายข้าวกล่องยามเช้าที่บ้านของคุณนั้นสามารถทำได้โดยมีแนวทางดังนี้ 1. การเพิ่มปริมาณการผลิตและขายสร้างเมนูหลากหลายนำเสนอเมนูข้าวกล่องที่หลากหลายเพื่อดึงดูดลูกค้าให้มากขึ้นเช่นข้าวราดแกงข้าวผัดข้าวไข่เจียวข้าวหมูทอดและอื่นๆหมุนเวียนเมนูในแต่ละวันเพื่อให้ลูกค้าไม่เบื่อ โปรโมชั่นและส่วนลดจัดโปรโมชั่นพิเศษเช่นซื้อ5กล่องแถม1กล่องหรือส่วนลดสำหรับลูกค้าประจำทำโปรโมชั่นร่วมกับแอปพลิเคชันส่งอาหารเพื่อเพิ่มช่องทางการขายขยายฐานลูกค้าประชาสัมพันธ์ธุรกิจของคุณในบริเวณใกล้เคียงเช่นชุมชนออฟฟิศหรือโรงเรียนรับทำข้าวกล่องสำหรับงานเลี้ยงหรือจัดเลี้ยงนอกสถานที่ ทำการตลาดออนไลน์ผ่านโซเชียลมีเดีย 2. การลดต้นทุนการผลิตจัดซื้อวัตถุดิบจำนวนมากวางแผนการจัดซื้อวัตถุดิบในปริมาณมากเพื่อให้ได้ราคาที่ถูกลงเปรียบเทียบราคาจากแหล่งต่างๆเพื่อหาวัตถุดิบที่มีคุณภาพในราคาที่เหมาะสมวางแผนการผลิตอย่างมีประสิทธิภาพจัดเตรียมวัตถุดิบและอุปกรณ์ให้พร้อมใช้งานเพื่อลดเวลาในการผลิต ใช้เทคนิคการทำอาหารที่ช่วยลดต้นทุนเช่นการใช้เครื่องครัวที่ประหยัดพลังงานจัดการวัตถุดิบเหลือใช้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อลดการสูญเสียลดต้นทุนบรรจุภัณฑ์เลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่มีราคาเหมาะสมและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมพิจารณาใช้บรรจุภัณฑ์ที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ r e u ซ a b l e เพื่อลดต้นทุนในระยะยาว 3. การควบคุมคุณภาพและมาตรฐาน รักษาคุณภาพอาหารใช้วัตถุดิบที่สดใหม่และมีคุณภาพดีปรุงอาหารด้วยความสะอาดและถูกสุขลักษณะควบคุมรสชาติอาหารให้สม่ำเสมอรักษามาตรฐานการบริการให้บริการลูกค้าด้วยความสุภาพและเป็นกันเองรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากลูกค้าแก้ไขปัญหาและข้อผิดพลาดอย่างรวดเร็ว 4. การใช้เทคโนโลยี ระบบรับออเดอร์ออนไลน์ใช้แอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มออนไลน์ในการรับออเดอร์ช่วยให้ลูกค้าสั่งอาหารได้สะดวกและรวดเร็วระบบจัดการสต็อกใช้ซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันในการจัดการสต็อกวัตถุดิบช่วยให้ทราบปริมาณวัตถุดิบที่เหลือและวางแผนการจัดซื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพตัวอย่างการประยุกต์ใช้เมนูข้าวกล่องราคาประหยัด นำเสนอเมนูข้าวกล่องราคาพิเศษเช่นข้าวไข่เจียวหมูสบับหรือข้าวราดแกงกะเพราไก่ในราคา25-30บาทเน้นการใช้วัตถุดิบที่มีราคาไม่แพงแต่ยังคงรสชาติอร่อยโปรโมชัน่นซื้อ5แถม1จัดโปรโมชั่นเมื่อลูกค้าซื้อข้าวกล่อง5กล่องแถมฟรี1กล่องช่วยเพิ่มยอดขายและดึงดูดลูกค้าให้ซื้อมากขึ้นรับทำข้าวกล่องสำหรับออฟฟิศ เสนอราคาพิเศษสำหรับออฟฟิศที่สั่งข้าวกล่องจำนวนมากเป็นประจำช่วยเพิ่มรายได้และสร้างฐานลูกค้าประจำการนำแนวคิดขายถูกกำไรมากมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจขายข้าวกล่องยามเช้าของคุณนั้นต้องอาศัยการวางแผนและการจัดการอย่างรอบคอบแต่หากทำได้สำเร็จจะช่วยให้คนสามารถสร้างธุรกิจที่เติบโตและยั่งยืนได้ ครับวันนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น,น้อยสำหรับเดวนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ